ย็นทุกเช้า
ตกลูกเองนอนน้อย
หน้ามองค้ำนอนน้อย
อ้าวกูมีคอลลาเจน
ออเน็ตคอลลาเจน
ลดพัน
ลดพัน
อืม
มันช่วยอะไรได้บ้างวะ
อ้าวช่วยให้ อาการดีนี่ไงเขาเขียนไว้นี่ไง
กระชุ่มกระชวย
ผิวกระชับลดริ้วรอยทานง่ายดูดซึมจ้า
เอ อ
เดี๋ยวเอาไปขายแม่เขาด้วย เอารางวัลไปก่อนครับขอบคุณ
แม่แม่กินดีลดเลยริ้วรอยกินแล้วจะสวยจะใสเลยแม่ไปคู่นะแม่นะ
เออเออเอามาทั้งสองกล่องเลย
ครับแม่
ครับ
เอางี้เอาไหมล่ะผมก็ขโมยศรรามมาอีกทีนึงเอาไหม
สอนเอ้ย มานี่โฆษณา
ครับประกาศ
อะไรนะครับ
จ้าจ้าแม่รอได้ครับ
โอ้โห
ตามสบายแม่ขอบคุณครับ ครับ
เรียกแม่แล้วเขิน
เรียกแม่เขิน
น้องสาว
เรียกน้องสาวแม่
อยากจะกินกิน
เรียกน้องสาวแล้วยิ้มแป้นจัง
ก็กินคอลลาเจนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกวันเอาถ่ายรูปด้วยนะครับแม่
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีความสุขมากๆ
เออมีอะไรไปคุยกันหลังเวทีมั่ง
ได้แล้วครับ
คุยหน้าเวทีหมด
ขอบคุณครับไม่เป็นไรเราเล่นเรื่อยๆแม่พรุ่งนี้เราก็อยู่ที่นี่คืนนึง
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็มาอีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
แล้วแล้วขยักไว้ให้พรุ่งนี้มั่งเปล่าแม่
มีมีไว้แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะถ่ายรูปไหมฮะอาจารย์ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
คนข้างหลังยิ้มด้วยนะครับ คนข้างหลังยิ้มด้วยเนี่ย
อ่ะคนข้างหลังยิ้ม
เออไป ขอบคุณครับ อย่าไปคิดอะไรมากแม่คิดซะว่าเราอยู่บ้าน
อ่า
ขอบคุณมากครับ ครับครับเดี๋ยวเจอกันแม่ของแก
พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าจะมากางเต็นท์ดูเนี่ย
ทำไมกางเต็นท์หน่อยวะ
เอาชิวๆไง
ไม่ใช่เฮ้ยนี่มึงถึงไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่กูถึงชัยนาทแล้วนะ
กูหมายถึงนี่ออนเน็ตออนเน็ต
นี่ช่วยลดเลือดริ้วรอยหน้าดูเด็ก
อ่าไปไปรับรางวัล
ใคร
เฮ้ยแล้วทำไมช่วงนี้มึงดูผิวแปลกๆวะ
ฮะ
ผิวมึงอะมีสิวด้วยมีจุดด่างดำเต็มเลยบ้า
กูโดนไฟลงลิเกโดน
โดนไฟออกแดดด้วย
เออ
เอาอย่างนี้สิเอาฟุตไปกิน
พุทธอะไรวะ
เอานี่ไงฟุตนี่ไงก็ฟุตนี่แหละฟุตพัน
เหรอ
เออฟุตพันคอลลาเจนกินดีนี่มันจะบอกลาสิวจุดด่างดำทานง่ายนี่ดูดซึมไว
อืม บอก จริงมา
เออจริงๆไม่มีกลิ่นคาวด้วย
จริงป่ะเนี่ย
เออ
โอ้ก็ฝากด้วยเอ้ย นี่เลยเดี๋ยว
ไม่แพงไม่แพงนี่นี่อยู่ทั้งบูธนี้
ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรก็ลองไปปรึกษาบูธทางข้างๆนู้นนะครับผมตอนนี้
อ่า ครับผม เพร์ลก็ดีเหมือนกันแต่ว่าสินค้าเราไม่มีมาเราไม่ได้เอาออกมา
ใช
อยาก่ได้ไปเอาที่บูธ
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะออกปล้นแต่ถ้าปล้นได้
ปล้นอะไรปล้นเงินปล้นทอง
กูจะปล้นแม่งทั้งบูธเลยมึงคอยดู
เขามาสนับสนุนเราก็ดีแล้ว
เออนั่นแหละ
หน้ามืดนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วฝากเอาไว้ด้วย
อะไรฮะ
มึงนะกูต้องฝากมึงไว้ก่อนเลยคนแรก
ทำไมวะ
หนังอะอย่าไปดูบ่อยไอ้หนังโป๊หนังเป๊อหาอะไรเนี่ย
ไม่หรอก
มันไม่ดี
มันยังไงเล่า
มันดีได้ไงแล้วข้อเสียมันตั้งเยอะแยะ
เออ
ข้อเสียมีสามอย่าง
สามอย่าง
ดูหนังโป๊มากๆนี่เช้ากลางวันเย็นนี่ ความจำมึงจะเสีย
จริงป่ะ
จริง
ความจำจะเสีย
ข้อแรกนี่ความจำมึงจะไม่ดี
เออ
ข้อที่สองนี่
หนังโป๊นี่ดูไม่ดี
ไม่ดีนะ
สามข้อ
ข้อแรกความจำจะสั้น
ความจำสั้น
เออ
คือเสื่อมเลยอ่ะ
ใช่
เออแล้วข้อสอง หายกูว่ามึงดูหนักกว่ากูอีกมั้ง นี่เครียดมาถึงวัดท่าชัยก็เครียดขอเล่าสู่กันฟังหน่อยเถอะ
อะไรอ่ะ
ดูกูเดินไปข้างหลังนู่นเจอแม่ลูกคู่นึงเขานั่งอยู่
ว่า
ไอ้ลูกก็อ่อนๆเลยแบ๊เบาะเลย
อืม
แม่เขาก็ให้ดูดนมใช่ไหมล่ะไอ้ลูกเขาไม่ดู
อืม อืม
อีแม่เขาโมโหเลยนี่ ไอ้เด็กบ้ามึงจะดูดไม่ดูดถ้ามึงไม่ดูดกูให้ไอ้นั่นดูดนะ
อืม นั่น
กูก็มองซ้ายมองขวาผายมีกูอยู่คนเดียว มึงจะดูดไม่ดูดมึงไม่ดูดกูให้ไอ้นั่นดูดนะ
เออ เอาดิ
กูก็จ้องอยู่ตั้งนานแม่ก็พูดสองคำก็แล้วสามคำก็แล้ว
เออ
กูโมโหกูเดินไปหาแม่มเลย
เออ
กูบอกไอ้เด็กบ้ามึงจะเอายังไงก็เอาหายกูจะรีบไปแต่งหน้า
เออไม่ยอมกิน
แล้วมาท้ากูด้วยเดี๋ยวจะให้ซีดเลยทีเดียว เอารอก่อน รอก่อนเมียกูมานั่งดูด้วยเจ๊ต้อ
ใครเหรอ
เจ๊ต้อเจ๊ต้อวันนี้เขียนคิ้วทรงสะพานใหม่ด้วย เอารอก่อน รอก่อน
อุ้ยโอ้โหเขากินอยู่นะมึงเห็นไหม
กินอะไรนะ
เนี่ยเขากินคอลลาเจนอยู่
กินคอลลาเจนอยู่เหรอ
ไม่ต้องเอาหน้าเอาแค่ขาออกมาก็ขาวเลยเห็นไหม
คนไม่มีผัวนะ
โอ้โหตีนตีนตีนขาวแหง่เลย
เอาร้องก่อนหายเดี๋ยวลืมมัวแต่ไทยอินอยู่ได้
ไม่เคยอ่อนโยนจนฉันปยาแต่มีหน้าตาลุกลิก
ฮันแน่ฮันแน่
ลุกลิกลิ้นตลบ อีกทั้งเชิงรบแถวของทั้งเบญก็มีตีกระบองนี่ผมยังรู้จักช่องหาลบลี
รู้จักหลบแล้วก็เป็นปีกถ้าแม่รู้จักหลีกแล้วก็เป็นหางเฮ้ยรู้จักทางก็เป็นทางแต่พอรับหลังผมก็ขยิกขยิก
ผมชอบแม่สาวสมัยใหม่ ที่แม่ชอบใส่น้ำพลาสติก เอาพลาสติกมาทำกระโปรงแถมเขียนคิ้วโกงด้วยดินสอแม่ช่างผัดหน้าเสียจนละออแม่ช่างสอรอหน้ายิกหน้ายิก
เห็นสาวหน้าหยิกฉันอยากจะได้อันนี้แหละนิสัยของฉัน แต่หน้าเวทีที่นี่เท่านั้นหลังโลงเจอฉันแล้วก็จะถี กจะฉีก
ตลกคนไหนทำให้ไหลลงตลกคนไหนทำให้ไหลลง
ติดต่อหลังลงได้อีกได้อีกหวัดดี
เอาเฮ้ยตายไปแล้วมึงอะ
ไม่ตายไม่ตายต้องกินฟุตพัน นี่แดกทั้งกล่องเลยไงเรา ชื่ออะไรบ้างเนี่ย
ฮะ
มึงอะชื่ออะไร
ชื่อออเลส
เขาชื่อออนเน
ออเลส ไอเบล นะ อ๋อเต๋ายังไม่มา
ป้าเต๋าอย่าเพิ่งไป
เอาแล้ววะ
ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขอบคุณ ขอบคุณมากครับแม่ขอร่ำขอรวยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับพรุ่งนี้เจอกันอีกคืนนะแม่นะครับครับขอบคุณครับเออวันนี้กลับบ้านไม่ต้องเดินแล้วบินบินเดี๋ยวบินเลย
ทำไมล่ะ มึงจะบินเหรอ
หมายไม่เห็นกันเนี่ยแบงค์ปีก แบงค์ปีก ตอนแรกก็จะได้แดงได้ม่วงเนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
ผายใต้ดินเอาไปแดกหมด
ไอเดือนนะ
เออใต้เดือน ชื่ออะไรนะ
แล้วเขาบอกเต๋ายังไม่ต้องมาไง
เดี๋ยวแป๊บนึงที่เขาเตรียมไว้ให้มึงแล้วเขานั่งทำใจอยู่
เอาเอา
เออ
ฉันเอง
อืม มึงชื่ออะไร
ให้นามว่าดุน
ฉันดำ
ดุนดำ
เอออยู่ในซ่องโจรนี่แน่พ่อแม่ก็ไม่มีโจรเขาเก็บมาเลี้ยง
เราไม่ได้ไม่ใช่พี่น้องกันนะ
อ่ะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่พี่น้องกันเป็นเพื่อนกันแต่มาอยู่ในซ่องโจรเดียวกัน
จองแยกมาเลี้ยงนะ
เออ นี่มึงคิดว่ามึงคุยกับใครอยู่ที่บ้านมึงถามจริง
กูคุยเราต้องเล่นให้เป็นธรรมชาติ
อันนั้นของมึงมาแล้วไปไปไป
ไอ้ผมไปได้อย่าง
นั่นเขาเรียกแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ ขำขำขำกันจังเลยตังอยู่ครบเลย ขอบคุณครับวันนี้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีพรเทพพรทวีมาแสดงต่อด้วยนะครับก็งานวัดยังจัดกันหลายคืนเนาะนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับพรุ่งนี้เราอยู่ที่นี่คืนหนึ่ง นะครับผมฝากไว้ด้วย
ขอบคุณครับ
ครับผม โจรเขาเก็บเรามาเลี้ยง
เออ
เราสองคนนี้ไม่ใช่พี่ร่วมท้องไม่ใช่น้องร่วมไส้
ไม่ใช่
แต่โชคชะตาฟ้าลิขิตเนี่ยผลักมึงกับกูเนี่ยให้มาเจอกันและเราก็มารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันจริงๆเฮ้ยคนเรานะเว้ยพบกันก็เพื่อจากจากดีจากร้ายจากตายจากเป็นสุดท้ายก็ต้องจากกันอยู่ดี
เออ ทำไม อืม
แต่มึงจำไว้นะไอ้ดุนนะถ้าเกิดมึงกับกูจะตายจากกันเนี่ยเราสองคนต้องตายพร้อมกันนะเพื่อน
เออ อ้าว บ้า
ทำไมอ่ะ
เอ็งพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยไม่ได้เรากูตายคนเดียวกูเหงากูรักมึงอ่ะ
เรากำลังจะออกปล้นแล้วไปพูดเรื่องตายนี้ไม่ได้
เอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเอาอย่างนี้มึงจะไปปล้นที่ไหนวะเนี่ย
วันนี้กูจะไปทางเหนือ
เดี๋ยวกูไปทิศใต้
เออแยกกันปล้นมั่ง
กลับมาเจอที่นี่
เอาเลย
หนุ่มฟอหล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานผมไปพัทยาเมื่อวานผมไปพัทยาสาวๆเดินมาถามเบลบ้าใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานไปเที่ยวพะเยา เมื่อวานไปเที่ยวพะเยาสาวๆเขาเดาบอกว่าเต่าใช่ไหมเนี่ย
พนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงนะเนี่ยเมื่อวานผมไปเมืองชน เมื่อวานผมไปเมืองชน
สาวๆหน้ามนถามว่าคนหรือเฮีย ไป